ดนเนี่ยเป็นผลประโยชน์เล็กน้อย ผลประโยชน์ของสองตระกูลในธุรกิจน้ำมันในทะเล ที่ไปตั้งบริษัทแล้วไปรับค่านายหน้ามาแล้ว 5,000 ล้าน US
สมชายใช้กลยุทธ์ตรรกะวิบัติแบบ Red Herring คือ โยนตัวเลขใหญ่ ๆ เพื่อเบี่ยงความสนใจจากข้อเท็จจริงเชิงนิติรัฐ แทนที่จะโฟกัสว่า ใครได้สิทธิ์เจรจา ใครนั่งโต๊ะคุย กลับไปขยายภาพตระกูลการเมืองฮุบผลประโยชน์พันล้านเหรียญเพื่อสร้างความโกรธแค้นในมวลชน จูงจมูกสลิ่มที่ชักจูงได้ง่าย ใช้ตัวเลขเว่อร์ๆเพื่อทำให้ประชาชนกลัวว่า มีขบวนการขายชาติ สร้างศัตรูทางการเมือง ด้วยการใส่ร้ายตระกูลการเมืองบางตระกูล โดยไม่มีหลักฐาน เป็นตรรกะย้อนแย้ง เพราะฝั่งตะวันตกมีกฎตรวจสอบเข้มข้น ที่ทำให้ไม่สามารถจ่ายใต้โต๊ะมโหฬารแบบนั้นได้ ไม่ใช่จีน หรือกลุ่มประเทศสารคัน ตรรกะของสมชายแสวงการ เป็นตรรกะวิบัติที่พึ่งพาตัวเลขเวอร์ การใส่สีตีไข่ การสร้างศัตรูการเมือง มากกว่าข้อเท็จจริงทางเศรษฐกิจและกฎหมายระหว่างประเทศ การโยงว่าบริษัทตะวันตกจ่ายค่านายหน้า 5,000 ล้านเหรียญให้ตระกูลการเมืองไทย จึงเป็นเรื่องไร้เหตุผล ไม่สมจริง และย้อนแย้งกับระบบการลงทุนฝั่งตะวันตก